จะแนวเดียวกันแล้วดูฮะนูรินไปน็อกใส่นิวติก้าแต่ว่าบอสเซนสวนคืนไปเป็นการเก็บคิวอนติก้าไปแล้วนูรินไป double triple knock เลยฮะ
เฮ้ย โมโหฮะนูรินบอกไม่ได้เล่นนะนี่ไงนูรินเก็บ1
โอ้โห
2 3 4 คน
ครบถ้วนนะ
ใกล้มากครับตรงนี้แล้วกลายเป็นว่าจังหวะไหลน็อกตรงนี้ครับมันไม่ได้พ้นระยะที่ทางฝั่งพี่ฟ็อกแกจะยิงซ้ำได้ทำให้มิโดรุขึ้นมา trade ลำบากเหลือเกินเอาตัวซ้ายก่อนแล้วตัวขวาต่อยังไงดีพี่บอยมิโดรุแล้วยิงโฉบมาตรงนี้ได้อีกหนึ่งแล้วเป็น2
โอ้โห
kill ของมิโดรุเลยครับ
เอาแล้วโยชิมาแจงครับเป็นน็อกไปเก็บ kill จากเซนซีนลัด kill ไปได้ตัวนี้แล้วเรียบร้อยบอสเซนไปเก็บรีออน JR ไปแล้วดูไซยาไนครับไปโดนน็อกแล้วเรียบร้อยครับเป็นเอ็กซ์กอร์ครับเก็บไซยาไนกับรีออนไปแล้วเวสต์ดอนโดนเก็บออกเกมโดยเอโลนิกครับ
โอ้แล้วโดนสวนมาบอสเซนครับบอสมาไปน็อกได้ครับแล้วแซมนิกครับไปเก็บตีน้อยออกจากเกมไปดัสเวนเลือดเหลือน้อยไม่เวลาเฟิร์สเดดนี่โอติก้ามาซ้ำบอสมาออกจากเกมไปโกลเด้นแคทจบ
อุ้ย
14
เหลือ2นะท่านผู้ชมตรงนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยระเบิดของบอสมาเขาทิ้งเอาไว้ เสียงมาอีโรนิกบอกเฮ้ยโรสเตดมีคนมาเยือนแล้วยิงจังหวะนี้อีโรนิกไปน็อกวาลักได้คำนวณกระสุนดีมากครับ
เฮ้ย ลูกนี้มันอะไรฮะ
แล้วโรสเตดเกาะแล้วมาแล้วเท็กซี่เป็นน็อกบอลชี้ได้แล้วโรสเตดพยายามจะซ้ำแล้วยิงไกลๆโดนค้ำมาเหมือนกันสุรบีแล้วเขายิงมาเจ็บแล้วโดนจอห์นสุราบีเหลือคนเดียวของเพชรนี่บอกแล้วด้านซ้ายมาเรียบร้อยโรสเตดเก็บสุรบีไปตอนนี้เหลือ2ทีกับ5ชีวิตเมอรินมอร์กับทาง MSC ทีราทอน
ครับ มาริมอรับมืออยู่ ต่างคนต่างใช้คูณแบบกลางๆหมดเลยนะครับแล้วดูเลดดอทดอกนี้เรียบร้อยถวยๆหันมาส่วน headshot นี่น่าจะเป็น AK คูณ3อยู่นะครับถวยๆแล้วเอโรนิกจะตัดสินใจยิงเองแล้วมา headshot ไปใส่เทสซิกแล้วปาบโอ้โห
อุ้ยเปลี่ยนเลดดอทมาอีโรดิกกดมาจังหวะเดียว
โอ้
น็อกเท็กซิสแล้วอีโรดิกมาใช้ตัวล่อแล้วกลับมาสมาเรียบร้อยอีโรดิกสวยงาม
เอาแล้ว
ผู้เล่นอายุน้อย
ใช่ฮะ
นะฮะที่รู้เรียบร้อยขึ้นมาเปิดไฟหน้าไม่ปิดด้วยเอ็ดดี้น็อกแฟลตและเอ็ดดี้ double knock นูรินแล้วคนเดียวแล้วเอ็ดดี้ triple kill นะท่านผู้ชมไม่มีทางเลือกครับท่านผู้ชมพี่อาร์ตครับมาแล้วครับ MSC ธีรทรครับเข้ามาไม่เข้าตามหน้าต่างแต่จะรวบด้านนอกแซมนิกน็อกหนึ่งแล้วหลบเข้าบ้านมาแล้วพยายามปิดประตูบอกไม่มีใครมาเยอะแล้วเปิดประตูออกมาเฮ้ยอะไรวะแล้วแซมนิกมา
เฮ้ย
hip fire hip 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 น็อกอีกหนึ่งแล้วออกมาเรียบร้อยครับแซมนิก
เหลือคนเดียวเรียบร้อย
triple kill MSC ธีรทรจบอันดับ4
แจ๊บมามีคนชาร์จขึ้นมาแล้วก๊อตแมวยังอยู่บนบ้านนะแต่ว่าจอบแจ๊บยังน็อกอยู่แล้วก๊อตแมวยังไงต่อแล้วถวยๆไปน็อกครับใส่ธนวัฒน์มาวันโนติก้าไปน็อกใส่บิลีฟ
โอ้โหแล้ววิ่งกันดูฮะปวนเปลี่ยนไปหมดครับฟอชแมวก็ถือวิสาสะตรงนี้ก็โดดลงมายัดซะเลยครับด้านนอกแล้วยิงอัดเข้าไปข้างในฮะ AG ครับพลาดท่าให้กับบุรีรัมย์
แดงครับแล้วตัดมาที่เจเยอร์มากับเจมครับเจเยอร์มากับเจมโอ้โหตัวนี้ทรหดครับเพราะว่าหลุดออกไปหนึ่งนะแต่ว่าขึ้นมาจังหวะนี้ดูเจเยอร์ยิงอย่างโกงแม่ได้จูดิโอด็อกไปน็อกใส่พับกินมา
โอ้โห
มาแล้วฮะจังหวะเดียวจูดิโอต้องโชว์ของสักหน่อยแล้วครับผมแล้วจูดิโอจะปิดไม้ขวาโผแหลมมาของเจมซ่าครับโอ้โหและแถบจังหวะเดียวจูริโอตรงนี้ตัดหัวเจมซ่าไปแล้วเก็บหมดตี้เลยครับผมสำหรับ
โอ้ย